สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นคลิป Twin Flame Message Love ข้อความรักจาก Twin Flame ประจำวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ที่ชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เรามาดูกันว่าข้อความความรัก Twin Flame Message Love เนี่ยมีอะไรที่ Twin Flame ของราศีกรกฎลัคนากรกฎอยากจะบอกกับคุณหรือสื่อสารให้คุณได้รู้นะคะ ไม่ว่าคุณและเขาจะเจอกันหรือยังหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณและเขาจะเจอกัน หรือยังก็ตามนะคะ ตอนนี้เราอาจจะเจอแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแบบใด อย่างเช่นเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกัน หรือบางคนอาจจะยังไม่เจอกันเลยนะมาดูซิว่าเรื่องราวอะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณหรือสื่อสารให้คุณได้รู้ มาดูซิ มีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งเข้ามานะคะเนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามา ต่อมา ทำอะไรไม่ได้เลยต้องทำเฉยแม้ใจไม่อยาก พร้อมแล้วจัดมา ยังไงนะคะ ยังรักกันอยู่ไหมรักเรายังอยู่ตรงนี้โอเค ต้องบอกว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้พบเจอกันนะคะแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะพบเจอกันด้วยมันหมายถึงว่าช่วงจังหวะนี้หัวใจเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานหรือเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตของเขาหรือแม้แต่กระทั่งเขาอาจจะคบกับใครอยู่ก็ได้นะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขายังไม่พร้อมนะหรือว่า ยังว้าวุ่นยังงงงวยอยู่นะแต่ก็อาจจะมีหัวใจที่เรียกร้องถึงใครบางคน ที่ตามหาอยากได้คนที่เข้าใจเขา ก็คืออาจจะตามหาในส่วนของ บางอย่างที่ขาดหายไปในจิตวิญญาณของเขาอาจจะหมายถึง Twinflame อย่างคุณก็ได้นะ แต่สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่า อาจจะเจอกันแล้วนะคะ แล้วก็มีใครบางคนที่พร้อมที่จะเจอแล้วด้วยมีบางส่วนที่พร้อมที่จะเจอแล้วบางคนยังทำอะไรไม่ได้นะ หมายถึง เนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามาสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อมที่จะพบเจอหรือสานต่อเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะหรือยังว้าวุ่นวุ่นวาย ในชีวิตของเขาอยู่ แล้วตัวเนี้ยก็คือบางคนอะพร้อมแล้วนะคะอยากเจออยากมีความรักใหม่อยากเจอคนที่ใช่ อยากพบเจอ Twinflame แล้วนะคะอยากพบเจอกับคุณแล้ว แล้วก็ ในตัวใบนี้ยังรักกันอยู่ไหมเรา รักเรายังอยู่ตรงนี้นะคะ หมายความว่าเราอาจจะเจอกันแล้ว แล้วก็คบหาดูใจกันอยู่ แล้วก็ซึ่งอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราทั้งสองคนไม่เข้าใจกัน แต่เขาก็บอกว่ารักเรายังอยู่ตรงนี้นะ ยังรักกันอยู่ไหมนะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีอะไรอีก สิ่งที่ทวินเฟลมของราศีกรกฎลัคนากรกฎ อยากจะบอกหรือสื่อสารให้คุณได้รู้นะคะ Queen of Pentacles บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ใครบางคนที่ดูเหมือนมีสตุ้งสตังนะคะทำตัวไฮโซไฮโซ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงเรานะ Three of Swords สามดาบนะคะ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Four of Cups ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือส่งถึงคุณเนาะ เขาก็อาจจะบอกว่าคุณดูดีในสายตาเขานะคะ คุณทำตัวเองให้มีค่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจทำงาน หรือการให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเองในช่วงจังหวะนี้ เขาอยากให้คุณแข็งแกร่งนะ อยากให้คุณใจนิ่งๆนะคะ แล้วก็โฟกัสในเป้าหมายหรือในสิ่งที่มันเป็นอะไรที่ดีๆ ที่ควรค่ากับคุณ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณมีความเจ็บปวดอะไรที่มันมาบั่นทอนคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำจากใครก็ตามเนี่ย เหมือนเขาอยากให้คุณมองข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ โฟกัส ในการที่หาอะไรดีๆให้กับตัวคุณดีกว่า อย่าไปโฟกัสในเรื่องราวเหล่านั้น หรือบางคนอาจจะ ทะเลาะกันเนี่ย Twinflame บางคนเนี่ยเจอกันแล้ว แล้วก็ทะเลาะมีปัญหากัน โอเค ต่างคนต่างเจ็บปวดจากคำพูดหรือการประชดประชัน ที่ เราเจอกันอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นความรักที่ฝังใจที่มันมีหลายภพชาตินะคะ ยังคงฝังใจอยู่ แล้วก็ มีบางเรื่องที่จะต้องมา เยียวยาช่วยกันด้วยกันนะ บางคนเป็นในส่วนของเพื่อนเป็น friend zone กันนะคะ หรือความรักของเราค่อยๆเติบโตกัน สิ่งที่เขาอยากบอกอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ อาจจะเอาใจไปสนใจในเรื่องอื่น แล้วดูเหมือนคุณไม่สนใจเขา จริงๆอ่ะเขาพยายามที่จะสบตากับคุณนะ พยายามที่จะส่งยิ้มให้กับคุณ แต่เหมือนว่าคุณมีเป้าหมายที่คนอื่นหรือเรื่องอื่นอยู่ ทำให้ เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขานะ ต่อให้ยิ้มหรือต่อให้พยายามที่จะเดินผ่านให้คุณเห็น หรือโพสต์บางสิ่งบางอย่างให้คุณได้สนใจ ให้คุณได้หยุดมือมองที่เขา หยุดมือหยุดตาเนี่ยมองที่เขานะคะ แต่เหมือนว่าแรงดึงดูดมันไม่มากพอนะเพราะว่าคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นก็ได้ อย่างเช่นหน้าที่การงานหรือเรื่องราวความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มันเลยเป็นเหมือน หมอกที่บดบังเราทั้งสองคนอยู่ที่ทำให้พวกเราตามหากันไม่เจอสักที หรือบางคนเนี่ยเจอกันแล้ว แต่ ความรักมันอาจจะดูเบาลง เพราะว่าเราอาจจะมีดราม่าเยอะนะคะ หรือว่า เราอาจจะเอาใจไปสนใจในเรื่องอื่นกัน ทีนี้มาดูนะคะว่าข้อความมีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกกับคุณหรือฝากให้คุณนะ ฉันสับสนเหลือเกิน ฉันควรทำอย่างไรดี ต่อมาค่ะ มีบางสิ่งที่ฉันต้องจัดการก่อนที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน คุณทำให้ฉันหึง มันยากสำหรับฉันที่จะบอกความจริงกับคุณ ต่อมาค่ะ ข้อความมีอะไรอีกนะคะ ที่เขาอยากจะบอก หรือส่งให้คุณ บางทีความรักของเราสองคนอาจไม่เท่ากัน ฉันจะรักและอยู่เคียงข้างคุณเสมอแม้ในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของชีวิต ขอบคุณที่รักฉัน ฉันชอบเวลาที่คุณยิ้มเพราะมันดูน่ารักมาก ต่อมามาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ข้อความที่หรือเรื่องราวที่ทวินเฟลมของราศีกรกฎลัคนากรกฎอยากสื่อสารอยากบอกกับคุณ คืออะไรนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของมีนาคมนี้ขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้นะคะ ต้องขออนุญาตปิด ไว้นิดนึงนะ Healing นะคะ การเยียวยา การรักษาลองนึกภาพตัวเองและคนที่คุณรักอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณได้รับการเยียวยาในขณะนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกหรือสื่อสารกับคุณอาจจะหมายถึงการเยียวยา การพักผ่อนนะคะ คุณอาจจะทำงานหนักเกินไปหรือว่ามีเรื่องที่เครียดหรือมีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจ หรือบอบช้ำมานะ เขาอยากให้คุณพักผ่อนแล้วก็เยียวยาจิตใจ ดูแลจิตใจตัวเองหาเรื่องดีๆ ให้กับใจตัวคุณเองนะคะ อันไหนที่มันเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวดที่ คุณเจอปัญหาต่างๆที่คุณเจอน่ะอย่าไปคิดถึงมัน อย่าไปจี้มันให้แผลมันปริออกมานะคะ พยายามที่จะ เหมือนอย่างที่บอกว่าคุณตั้งมั่น แล้วก็หาสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ ให้คุณใจนิ่งใจเย็นเข้าไว้ อย่าทำลายเกียรติหรือคุณค่าของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ สำหรับบางคนน่ะอาจจะคบกันอยู่แล้วอาจจะมีปัญหากัน ความรักที่อยู่ตรงหน้าที่มันเคยเหมือนเดิม แต่กลับมองไม่เห็นกันนะคะ อยู่ใกล้กันจนดูแคลน มองไม่เห็นคุณค่าในกันและกัน มันชินชาเหลือเกินน่ะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ บางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมที่เราจะพูดคุย แล้วก็ทนุถนอมกันและกัน ปรับความเข้าใจกันได้ แต่ไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงความเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงคุณ ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจก็ตาม เป็นสารข้อความที่เขาอยากสื่อมาบอกกับคุณ ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ